ท่านผู้ชมครับเมื่อชุมชนใหญ่ขึ้น น้ำเสียจากชุมชนก็เพิ่มมากขึ้นด้วย การบำบัดน้ำเสียจากชุมชนจำเป็นต้องใช้พื้นที่จำนวนมาก ในการทำบ่อพักน้ำอีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายสูง เพราะต้องนำไฟฟ้ามาใช้ในกระบวนการบำบัดน้ำเสีย
เทศบาลนครขอนแก่นมีภาระค่าไฟฟ้าที่สูงมากๆ นั่นก็เป็นเพราะการนำไฟฟ้าไปใช้กับเครื่องเติมอากาศให้กับน้ำเสียในบ่อพักนั่นเองครับ แต่ทางภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ไม่รอช้าละครับ หันมาพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสียให้ทันกับความเจริญของชุมชนเมือง จนทุกวันนี้สามารถผลิตเครื่องต้นแบบได้แล้วล่ะครับ
การพัฒนาเครื่อง ดี เอช เอส นี้นะคะ เราได้รับความร่วมมือจากเทศบาลนครขอนแก่น และมหาวิทยาลัยนากาโอกะ University of Technology ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มคิดระบบ ดี เอช เอส นะคะ และเราก็พยายามที่จะนำมันมาใช้จริงในประเทศไทย ดี เอช เอส นี่ย่อมาจาก Downflow Hanging Sponge เป็นระบบที่ตัวกลางบรรจุจะเป็นฟองน้ำ ก็คือปล่อยให้น้ำไหลจากด้านบนลงด้านล่างนะคะ ไม่ต้องมีการเติมอากาศ คือเมื่อน้ำเสียผ่านตัวกลางฟองน้ำ จุลินทรีย์ในน้ำเสียก็จะเจริญเติบโตในตัวกลางฟองน้ำ แล้วเกาะติดที่ตัวกลางฟองน้ำ เมื่อน้ำผ่านที่ตัวกลางฟองน้ำ ซึ่งมีจุลินทรีย์เกาะติด น้ำก็จะถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย และผ่านออกมาจากระบบเป็นน้ำเสียที่สะอาดขึ้น ก็คือเราดูแลแค่มอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ ปล่อยให้น้ำไหลเข้าระบบ ผ่านระบบ โดยที่ไม่ต้องคำนวณปริมาณการเติมอากาศ และไม่ต้องใช้พลังงาน
การพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสีย ดี เอช เอส ควบคู่กับถังตกตะกอนใช้พื้นที่น้อย แถมยังใช้ไฟฟ้าน้อยเข้าไปอีก แต่น้ำที่ได้ก็มีค่าออกซิเจนสูงขึ้นกว่าระบบเดิม และก็ใสสะอาดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตอนนี้เราเป็นเครื่องต้นแบบก็จริงนะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยทางประเทศญี่ปุ่นและทางเทศบาลนครขอนแก่นที่เราร่วมมือกันทำงานอยู่ณปัจจุบันก็มองเห็นนะคะ ข้อดีของระบบนี้ แล้วก็ผลการทดลองก็ออกมายืนยันแล้วว่านะคะ อนาคตถ้ามีการพัฒนาไปสู่ระบบจริง เราสามารถประหยัดพื้นที่ในการก่อสร้างระบบได้นะคะ ถึง หนึ่งส่วนสิบ ของระบบเดิม แล้วก็จะสามารถประหยัดค่าพลังงานไฟฟ้าได้ไปครึ่งหนึ่งนะคะ ของระบบเดิมที่เราใช้อยู่ที่เทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
บำบัดน้ำเสียเราเดิมเนี่ยฮะเป็นระบบ เอ แอล นะครับเขาเรียกว่าสระเติมอากาศ ปัจจุบันนี้เทศบาลนครขอนแก่นเสียค่าบำบัดน้ำเสียอยู่ประมาณเดือนละเกือบ สามแสน บาทต่อเดือนนะครับ แบ่งออกเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ เดือนละประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ อีกประมาณ เก้าหมื่น บาทเศษเนี่ยเป็นค่าเติมอากาศคือเครื่องเติมอากาศนะครับค่าไฟ เพราะงั้นถ้าระบบอาจารย์นำมาใช้ได้สเกลใหญ่จริงๆนะครับ เราก็สามารถประหยัดงบประมาณได้ถึงเดือนละประมาณ เก้าหมื่น บาท
แม่น้ำทุกหยดใช้อย่างคุ้มค่าจริงๆ ขนาดน้ำเสียที่บำบัดแล้วจากบ่อพักของทางเทศบาลนครขอนแก่น ก็ยังสามารถนำกลับมาใช้ในเรือนเพาะชำต้นกล้าได้อีกด้วย ที่สำคัญถ้าลดค่าไฟฟ้าในกระบวนการบำบัดน้ำเสียลงได้ จะมีงบประมาณไปพัฒนาจังหวัดขอนแก่นได้อีกเพียบเลยนะครับเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันแบบนี้ ไม่ว่าปัญหาจะมาในรูปแบบใด ก็บ่ยั่นพร้อมรับมือครับผม
การนำองค์ความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์และเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ เป็นหนทางที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.